Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามีเจ้าตัวแผ่นเกมนะครับ Harvest Moon The Wind of Anthos นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นภาคใหม่ล่าสุดนะในปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองนะท่านผู้ชมนะแล้วมันก็เพิ่งที่จะเปิดขายแล้วก็เปิดให้เล่นนะครับ วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ สองพันยี่สิบสาม นี้นะฮะเออสำหรับใครที่แบบว่าคิดถึง Harvest Moon นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นคู่กับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะโคตรโหดโคตรตรึงมันดูนะครับ ลิงก์ซื้อเจ้าตัว เครื่องเล่นเกมนะฮะท่านผู้ชมกับแผ่นเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายในคลิปตัวนี้ผมซื้อมาประมาณพันกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมนะข้อดีของการใช้แผ่นเกมก็คือ มันจะมี memory ในตัวไม่ใช่ไม่ใช่ memory มันจะมีอ่าเจ้าตัวตลับการ์ดในตัวนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็เล่นได้เลยเล่นแบบออฟไลน์ไม่ต้องต่อเน็ตได้นะฮะท่านผู้ชมนะอืมแล้วก็ส่วนเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับท่านผู้ชมนะราคาเนี่ยมือสองจะอยู่ที่ สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะฮะท่านผู้ชมนะส่วนมือหนึ่งนี่จะอยู่ที่ประมาณนะครับ หกพัน บาทถึง เจ็ดพัน บาทนะจะเป็นประกันศูนย์สองปีด้วยนะครับท่านผู้ชมอืมลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากซื้อมาเล่นนะครับมาท่านผู้ชมนะอ่าที่ผมซื้อมานี่มันแถมสติกเกอร์มาด้วยนะครับสติกเกอร์ Harvest Moon นะในส่วนของภาคนี้นะอืม ก็คือ The Wind of Anthos นะท่านผู้ชมอืมยังรออย่างเท่นี่อันนี้ผมก็ไม่ใช่แฟนตัวยงของ Harvest Moon แต่ผมซื้อมาสะสมไว้นะท่านผู้ชมนะอ่ามาเราจะมาซื้อกันเลยนะครับลิงก์ซื้ออยู่ในหน้าคำบรรยายใต้คลิปนะทั้งแผ่นแล้วก็เจ้าตัวอ่าเครื่องเล่นเกมตัวนี้นะครับแต่ผมจะแกะออกมา อันนี้ดูด้านหลังนะเล่นได้คนเดียวนะครับเกมนี้เล่นได้คนเดียวนะครับอืม แกะมาฟึบอ่า very nice นี่ก็จะเป็นในส่วนของปกปันนะครับนี่ตลับ เย้นะฮะอันนี้เป็น เป็นปกอันนี้แน่นอนเลยนะ ปกอะไรวะปกไออเมริกาไหมนี่ อ๋อปกญี่ปุ่น Made in Japan นี่นี่นี่ Made in Japan โอเค มาคนดู อันนี้คือตลับเกมมันนะ นี่โอ้ยว้ายเหี้ยร่วงเฮ้ยซื้อมาร่วงแล้วนี่ตลับเกมมันด้านหลังนะครับนี่ เย้ทีนี้เราก็ใส่ตลับเกมลงไปเลยนะครับ very good bro นี่ฟึบเห็นไหมเกมก็จะขึ้นเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับอืม Harvest Moon อันนี้มันจะมีให้อ่าอัปเดตไหมเราต้องการที่จะอัปเดต patch ไหมถ้าไม่อัปเดตก็เล่นได้เลย ถ้าอัปเดตก็ต่อเน็ตเอา แล้วก็อัปเดตนะครับมันก็จะเล่นได้เดี๋ยวผมจะอัปเดตสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะอืม รอมันอัปเดตแป๊บหนึ่ง รอมันห้าหนึ่งนาทีโอเค รอได้ครับพี่ อ่าหลายคนถามนะครับพี่เครื่องนี่มัน แรงมากไหมนะครับ เครื่องนี่มันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ teraflop นะก็เอ่อไม่ถือว่าแรงมากหรอกนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะท่านผู้ชมนะไม่ได้ขี้เหร่เล่นได้นะครับ แล้วก็ประหยัดแบตมากนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ซี พี ยู กับ จี พี ยู จะเป็นอ่า NVIDIA Tegra นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มีในส่วนของเอ่อ storage นะครับ ติดตัวมาประมาณ สามสิบสอง กิกนะแล้วเราสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึงสองเทราไบต์นะครับ มาไปเล่นกันเลย ตัวนี้นี่เล่นได้นานนะครับ ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยนะ เครื่องนี้นะครับ อืม มาเราจะมาลองเล่นกันดูนะฮะ โอเมโอเมก้าฉันกินนักสักนอตจะกเตรมีอยู่กันนะเบกัมตรู วู้ฮู้ มาว่ามาว่าเป็นไงวะ ภาคนี้ yeah เสียงนั่นไหนนะนี่ ผมต้องลดเสียงลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์เพลง Harvest Moon Harvest ตรึงมาแล้ว โอเค เว้ย อันนี้ Nintendo eShop มี มี ดี แอล ซี ด้วยนะ Harvest Moon The Wind of Anthos นะท่านผู้ชมนะ ไป เล่นเลยนะครับ Very good ขอเพิ่มเสียงมันหน่อยดิ อ่า เลือกตัวนะครับ มันมีผู้ชายกับผู้หญิงนะ เราเลือกผู้ชายละกัน นี่เลือกหน้าตาได้ด้วยนะเนี่ย ไอ้เลือกสีผิวได้ อ่า แล้วก็เลือกสีผมได้ ต้องสีผมเด็กแว่นซะหน่อยนะนี่นะ ชมพูเลยเด็กครับ ตา ตาเอาสีส้ม เออ เลือก เลือกช่วงวันเกิดนะ มี อ่า birthday อันนี้ละกัน โอเค ตั้งชื่อจัสติน อ่า เราตั้งมีโค้ก หน้าจอสัมผัสได้ด้วยนะ หน้าจอสัมผัสได้นะครับ Yeah โอเค next เลย in the next time start ครับ Very good มาคนดูเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอียงเอียงสักหน่อยดิ มันจะได้มองชัดๆง่ายๆหน่อย ตื้อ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  เอาว่ะตึกจัดจัด นี่ เจอใครวะ เอ๊ะ ว่าล่ะเฮก เฮ้ยภูเขาไฟระเบิดว่ะ น่าจะเป็นพูดไหม อ๋อ พวกพูด พวกพูด คนดูกับเทพธิดา ขอเพิ่มแสงจอหน่อยดิ บางคนบอกพี่ผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ โอเค ขยับมาใกล้ๆกว่านี้หน่อย อ่า เฝ้ามองดูอยู่นะครับ เราสามารถกด skip ได้ไหมวะ ไม่กดไม่กดนะครับ เฮ้ย ซื้อเกมมาเล่นขนาดนี้มากด skip วะล่ะ โอ้โห ไม่เสพเลยอ่ะ ไม่เสพถึง feelings เฮ้ย อะไรร่วงลงไป ฮะ ขวดน้ำร่วงลงไปเหรอ อ๋อ เทพธิดาเมื่อกี้ทำให้ อันนี้นะ ให้ภูเขาไฟหยุดปะทุนะครับ โอเค แอมเกิดดิเขาขอตั้งจอดีๆก่อน มาแล้วเรา เฮ้ วิโคก นี่เราชื่อวิโคกนะฮะ เราตั้งชื่อวิโคก นานแค่ไหนแล้วนะที่นายไม่ได้มาที่นี่ อ่ะ ตื่นได้แล้ว นายหลับมานานมากพอแล้ว โอเค อายุอ่า left stick นะ จอยสติ๊กฝั่งซ้ายนะครับ โอเค นี่เพื่อเดิน แล้วฝั่งขวาจะเป็นเพื่อหัน อ่า นี่ไง คุยกับน้องสาวสักหน่อยนะ อ่า สวัสดีตอนเช้านะพี่โค้ก ด็อกเตอร์เจ เจ อาร์ นะฮะ อ่า เรามีอะไรบางอย่างอยากให้นายมาตื่นขึ้นมาช่วยสักหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะสายกันแล้ว เรารีบไปที่ฟาร์มเพื่อทำงานกันเลยดีกว่า พร้อมไหม อ่า ดูมองดูข้างนอกสิ ตอนนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้าง มองไปดูที่ฟาร์มเรา ฮ่อ นี่มันเช้าแล้วเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ เฮ้ย รอก่อนสิ Wait a minute นะ Wait a minute นะครับ รอสักแป๊บนึงอะไรอย่างงี้ รอหน่อย นี่ออกมานะครับ โอ้ แต่ sound ผมชอบนะเกมนี้ ใช้ได้อยู่นะ อันนี้ผมเปิดเสียงสุดแล้วนะ ลำโพงแทบตรุยแล้ว <laughs> Yeah. Hold on a second รอก่อน อืม โอเค Would you load head โอเค อืม นายต้องรู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือก่อนนะ ที่จะทำอะไรพวกนี้ไม่ใช่อยู่ๆก็รีบมาทำเลย มันไม่ใช่ตอนนี้ อ่า เข้าใจแล้ว นี่ ด็อกเตอร์เอาเครื่องมือมาให้นะครับ เพื่อที่จะทำงานเราได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะ นายต้องทำการ อะไรนะ The soil เหรอ อ๋อ ต้องทำการ อันนี้ก่อนใช่ไหม ขุดนะ ขุดให้เป็นก่อน soil soil นี่ขุดนะครับ S O I L นะฮะ soil ขุด ไม่ใช่ขุดดิถาง นี่ทิ้ว นี่เห็นไหม ทิ้ว ถางพวกแปลงอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ คนบอกเล่นเกมกับพี่โค้กนี่รู้ภาษาอังกฤษด้วยนะมันก็มันก็มันมันไม่ถูกทุกคำนะ คนดูผมอ่านตามที่ผมเอ่อแปลได้นะ แล้วก็เข้าใจพอที่จะเข้าใจความหมายนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ถูกทุกคำนะ ถ้าครูภาษาอังกฤษมาดูนี่ผมบอกเลยผมโดนตบปากอะ นะครับ แต่ว่าเราก็เราก็เข้าใจนะ เพราะว่าเขาบอกว่าใช้เครื่องมืออะไรนี่มันมันจะมีบอกมันจะมีเคล็ดลับในการแบบอ่านนะเราเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจเกือบทุกประโยคก็ได้นะครับ ถ้าเราเพราะเราไม่ได้เอาไปสื่อสารจริงๆนะครับ เราแค่แบบอ่านให้เข้าใจในส่วนของเรานะ นี่อ่าถ้าเสร็จแล้วก็ต่อไปนะ เราจะทำการนะครับ sow some seed นี่อ๋อโยนผลลงไปนะครับ เห็นไหมบอกว่าโยนเมล็ดนะครับ ลงไปนี่ seed แปลว่าเมล็ดนะอ่าโอเค เกมมันจะไม่ยากหรอกครับ มันจะมีจุด trick อยู่ว่าเออมันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเกมจะ run ได้นะนี่ run ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเลยนะเมื่อกี้นี่ผมเห็นเนี่ยผมก้มลงพื้นเนี่ยก้มลงพื้นแม่งลื่นเฉยเกมวัดเอาว่ะเอาว่ะได้อยู่ได้อยู่งี้ให้จอภาพโอเคเลยนะผมว่าโยนอันนั้นก่อน plant plant แปลว่าปลูกนะ seed แปลว่าเมล็ดนะครับ นี่โยนลงไปโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว very good nice โยนลงไปหมดครับ nice <coughs> nice เอาล่ะดีมาก เดี๋ยวเราจะทำการทำบางอย่างต่อไปเลยนะ อย่าลืมนะ เราต้องไปเอาน้ำมาก่อนนี่นะบอกว่า don't forget นะครับอืมต้องไปตักน้ำมาก่อนสินะ ไหนน้ำกูอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่นะต้องไปฝั่งนี้สิ เมื่อกี้เราเดินผิดทางนะครับ นี่ get water นะฮะ นี่ get แปลว่าหยิบจับนะฮะท่านผู้ชมนะ หยิบจับเอาอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนส่วน give แปลว่าให้นะฮะ ส่วน take นี่ take ก็ใช้ได้นะ get กับ take นี่อ่า get กับ take นี่เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ ใช้บางกรณี คือบางประเทศนี่ใช้ take นะครับ อย่างเช่นอังกฤษหรือว่าออสเตรเลียเนี่ยเราต้องดูนะคือภาษาอังกฤษมันจะมีหลายโซน เขาใช้คำไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถังขยะนี่ trash กับอ่า bin เนี่ยคนละประเทศเลยนะ trash นี่น่าจะ trash นี่น่าจะเป็นในส่วนของอังกฤษนะครับ bin นี่จะเป็นในส่วนของอเมริกานะเวลาเขาเรียกถังขยะนะครับอืมมันจะต่างกันนะครับ มาทีนี้เราก็ลดน้ำลงไปนะครับ yeah นี่เราก็ต้องดูว่าเกมแม่งมันโซนคนผลิตคือใคร อันนี้อเมริกามันผลิตเกมนี้นะครับ อเมริกากับญี่ปุ่นนะเขาก็จะใช้แบบภาษาที่เป็นแบบว่าทาง ยู เอส มากกว่า มันจะมี ยู เอส ยู เค เอ ยู เนี่ยนะฮะ <coughs> ส่วนยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้แบบพวกภาษาอังกฤษที่เป็น ยู เค นะครับอืมส่วนใหญ่นะพูดว่าส่วนใหญ่ บางประเทศก็ไม่ได้ใช้ บางประเทศก็แบบว่ามันเป็นคล้ายๆของเขาเองนะครับ เฮ้ Big Dog เนี่ย Big Coke นะครับ เฮ้ Big Coke หมอ ขอมือมาช่วยหน่อยนี่มีคนมาเรียกเรานะครับ ขอความร่วมมือหน่อยอ่า มา นี่มันเสียงอะไรเนี่ย Animal Shop เหรอตรงนั้นน่ะ ใช่เราต้องรีบเข้าไปเช็คก่อนนะข้างในเนี่ย อ่า โอเค ไป ก็ถือว่าภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะ คนดูนะ ใช้ได้ใช้ได้นี่ easy นะนี่ เอ๊ะแหลมนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเจ้าตัวเกม Harvest Moon นะท่านผู้ชมนะ Harvest Moon The Winds of Anthos นะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปโหลดไปไปซื้อมาได้นะอ่าตัวนี้เป็น Harvest Moon ภาคใหม่ล่าสุดเลย ซื้อกันมาได้นะผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปสำหรับเจ้าตัวแผ่นตลับเกมแล้วก็เจ้าตัวลิงก์เครื่องนะท่านผู้ชมนะอืมราคาถูกๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โก้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า